จากที่เล่าค้างไว้ หลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเล และมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคสมัยแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการจะครอบครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่อาจให้ผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลีเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน